สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม พาพี่น้องมาชม เท ทางลาดยางครับผม มาเกือบไม่ทันนะครับเทเร็วมากเลย เอฟ เอ็ม สอง พี ครับ นี่ครับเท ทีมงานใหญ่จากหนองบัวลำพูนะครับ จัดมาชุดใหญ่เลยครับด้านหลังก็จะเป็นรถรถบดนะ จะหมดแล้วครับ มาเกือบไม่ทันครับผมเหลืออีกประมาณแค่ ไม่ถึงร้อยเมตร <laughs> ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อีกเลนหนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะทำตอนไหน น่าจะทำต่อกันนี่แหละนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ทำงานได้เร็วจริงเลยครับ อ๋อถอดหัวไปแล้ว โอ้มีคันใหม่มาเสียบพอดีครับ พอดีครับมีคันใหม่มาเสียบพอดี ได้ดูพอดีครับ เดินตามเลยครับ หมดพอดีครับ นี่ เดี๋ยวรอคันใหม่มาเสียบครับ ไปมาแล้วครับ หาที่ยืนก่อนครับ ไม่มีที่ยืนถ่ายเท่าไหร่ครับ แคบ ถอยมาชนพอดีครับโอ้ ยังดีที่มาทันหนึ่งคันอยู่ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับผม ตัวสวยตัวยอดนิยมเลยแหละครับตัวนี้ เอา เรียบร้อยครับ รถเทยางนี่ก็เป็นของซูมิโตโม่ครับ บดนี่สุดยอดจัง มาชุดใหญ่เลยครับนี่ครับรถบดก็มาด้วยนะครับนี่ครับปั่นหินลงมาอย่างนี้ครับ นี่ อะไรที่มันล้นออกมาก็สาดเข้าไปอย่างนี้ครับ สาดเข้าไปแล้วก็ให้เจ้านี่ บดทับนะครับ ท้ายแล้วครับเหลือประมาณสักยี่สิบเมตรครับผม ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เดินไปต่อไม่ได้แล้วจะสูบเอานะครับ ทีมงานโครงสร้างจากหนองบัวลำพูครับผม วิมชัยเจริญครับ โฆษณาให้แกหน่อย ดังอยู่แล้วเหรอครับ <laughs> สุดแล้วครับเหลือประมาณสักสิบเมตร ถึงนี่มันว่าว่าสนิทแต่แถว ห้อนนิดนึงมันบ่ ต่อพุ่นเป็นเจ้าไม่ติ
แม่นเลย
ติ
มีมีถือทับไปอยู่
ทางพุ่นก็มีรถบักหลายเด้ แต่ว่าเขาเจ้าท่านได้เฮ็ดเทีย นึกว่ามันไทยเดียวกันไหม เออเอา น่าจะสุดทางคอนกรีตนี่แหละครับ โอ้จริงๆผมก็ไม่รู้จักชื่อมันครับพอดีถาม พี่คนงานที่นี่ครับเขาเรียกว่ารถปูยางว่างั้นนะ โอ้ได้ถนนใหม่เลยครับเส้นนี้ครับสายแว้นนะครับนี่หน้าโรงเรียนพอดี หน้าโรงเรียนมัธยมครับนี่ หน้าโรงเรียนมัธยม กุศเทียนนะครับกุศเทียนวิทยาคารนะครับ เสร็จจากงานปูยางเสร็จแล้วก็ จะเป็นหน้าที่ของเจ้าสามล้อนี่แหละครับนี่ แล้วก็ ไอ้หลายๆล้อนั้นมันมีกี่ล้อไม่รู้ <laughs> มีจากล้อเท่าไหร่ เก้าล้อเนาะ เดี๋ยวรอดูตัวนั้นอีกครับ บทเรียบบทเนียนดีจริงๆตัวนี้ รถปูยางก็สุดพอดีครับสุดถนนพอดีครับ น่าจะเสร็จพอดีครับฝั่งวันนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะ ให้รถวิ่งได้แล้วก็ เอายางมาเทนะครับแล้วก็ เอารถคันนั้นวิ่งมาเร็วจังเลยนะ โอ้จะรีบไปไหนน้อยเนาะ โอ้เอา โอ้มาถ่ายรถนี่จะได้ถ่ายรถชนกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เอา ไม่มีใครยอมใครแล้วเอา นี่นี่มีเบิ้ลด้วย โอ้มีสายแว้นอย่างที่ผมบอกครับถนนเส้นนี้ นี่ดูครับนี่ดูจังหวะของแก โอ้เก๋าครับ ขนาดรถบดยังหลบเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย โอ้สุดยอดครับ เออพี่น้องน้องหนูหนูที่ดูอยู่ก็อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับอย่างนี้ครับเกิดรถบดเขาไม่หลบนี่มึงตายนะ <laughs> นี่มาแล้วครับที่ผมรอ สมัยเป็นเด็กก็ชอบเดินตามเขานะครับ ขออนุญาตยืนถ่ายตรงนี้นะครับว่า คงจะเดินตามไม่ไหวเพราะว่ารถมันน่าจะวิ่งเร็วอยู่ นี่ครับ โอ้ยต้องมีฉีด น้ำมันบ่ น้ำมันเตะ โอ้เป็นน้ำมันดีเซลบ่ โอ้เป็นดีเซลนะ โอ้เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ช่วยให้มันไม่ติดนะ อ๋อฉีดล้อหน้าล้อหลังอ๋อไม่น่ามันถึงเหม็นนะ มันร้อนแล้วก็ฉีดให้มันลื่นนะครับ ไม่ให้มันติด นะไม่ให้มันติดไม่ให้ยางมันเป็น ติดล้อนะครับ เรียบเนียนสวยนะครับ นี่ครับ โอ้วิ่งเร็วจังเลยครับ เอออย่างที่ผมบอกครับผม เดินตามไม่ได้แน่นอนนะ นี่ครับ รถก็มีสวนทางตลอดครับ โอ้เร็วจัง โอ้แผนกล้องแทบไม่ทัน นี่ครับหนึ่งในทีมงานที่ทำให้ถนนเรียบสวยครับ เจ้าเก้าล้อตัวนี้นะครับ สมัยเป็นเด็กนี่เคยวิ่งตามมันนะครับนี่ นี่ครับ เรียบสวยครับ ล้อใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ ยี่ห้อคาวาซากิ เค สองศูนย์ สอง <laughs> ชื่อจริงหรือเปล่านะ ไปโน่นแล้วครับ โอ้มีรถผ่านตลอดครับ ซูมแทบไม่ทันครับ เอาถอยครับถอยถอยหน่อยถอยหน่อย พอดีผมมาสุดทางมาทันพอดีครับพี่น้องครับก็ สุดถนนเลนนี้ อีกตอนหนึ่งอีกเลนหนึ่งเขาก็คงจะรอให้ถนนมัน แห้งนิดนึงแล้วเขาก็คงจะทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้ถนนฝั่งนั้นวิ่งได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมนะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นะสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ